วันนี้ก็มาตามหาปลาปุ้มปุ้ยครับ หรือปลาในนะครับ กด ไหลลงครับ อืมปลานิลครับ โดนครับ อ้าวมาแล้วครับ ยกแบบนี้ ตึงๆครับ ปุ้มปุ้ยมาอีกแล้วครับ กดกดไหลลงไปแล้วครับ อ้าวปลาดุกครับ นี่ครับ ปุ้มปุ้ยครับ สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะแล้วก็ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปทุกท่านด้วยครับ วันนี้ผมก็ มาอยู่ยังหมายคลองอ้อมนะครับ อยู่ข้างประตูน้ำนะครับอยู่คนละจุดกับวันนั้นนะครับ พอดีเห็นนะนะโพสต์ได้ปลาปุ้มปุ้ยหรือปลาในนะครับอยู่จุดนี้ครับก็เลยลองมาตามหาดูครับว่ามันจะยังมีตัวหรือเปล่านะครับ วันนี้ก็จะตกในระยะ สามจุดหก อีกเหมือนเดิมครับ ตกเป็นบาลานซ์แตะสองขอครับ ตั้งห้าตกสามนะครับผมเหยื่อก็จะเป็นตามสูตรของผมเองครับแล้วก็มีเกี๊ยวชีขนมปังด้วยครับ สภาพน้ำวันนี้ก็สวยกำลังดีเลยครับแต่น้ำไม่ลึกนะครับ ไม่ถึงเมตรครับ คลองก็ไม่กว้างครับ เป็นคลองเล็ก พอดีนั่งหลิวครับผม ก็โอเคผมไปเริ่มตกปลาเลยครับ ก็โอเคผมเดี๋ยวเรามาบีบเหยื่อไม้แรกกันนะครับ ไม้แรกครับ ก็โอเคผมไม้แรกก็ลงน้ำไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นรับชมนะครับว่าวันนี้จะมีผลงานให้น้าได้รับชมกันหรือเปล่านะครับ ตอก ประกอบ คันตีปลอมเล่นครับ ผมว่ามีปลาช่อนแน่เลย กดครับ กด ไหลลงครับ อืมปลานิลครับตัวนี้ ฟับ นี่ครับ ใส่ดีนะครับปลานิล เข้าปากบนสวยๆครับ กด โดนครับ อ้าวมาแล้วครับ ปุ้มปุ้ยมาแล้ว ปุ้มปุ้ยมาแล้วครับ <laughs> ตัวที่เราตามหาวันนี้มาแล้วครับผม นี่ครับ ปลาปุ้มปุ้ย หรือปลาในนะครับผม สีทองสวยเลยครับ อ้วนตับนะครับ เข้าปากบนสวยๆครับ กัดครับกัด <laughs> ตีปลาช่อนกัดเฉยเลยครับ ส่งไปเลยครับส่งยาวๆครับดูสายวิ่งครับ ยังอยู่ครับ นี่โอ้หลุด ดูครับไฟขึ้นเต็มเลย โอ้ ไม่เข้าเบ็ดครับ กดกด ยกแบบนี้ ตึงๆครับ ปุ้มปุ้ยมาอีกแล้วครับ ปุ้มปุ้ยจ้า โอ้ตัวนี้ไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับ ฟับนี่เรียบร้อยครับ ปุ้มปุ้ยครับอ้วนตับเลยตัวนี้ นี่ครับ ตัวใหญ่ขึ้นมานะครับ ตัวอ้วนตับ ออกไม่ได้ นี่ครับ ปุ้มปุ้ย ปลาที่เราตามหาครับตัวที่สองแล้วครับ กดกดไหลลงไปแล้วครับ อ้าวปลาดุกครับ ยกขึ้นเลย นี่ครับ ตัวนี้เป็นปลาดุกครับ อ้าวหลุดลงน้ำแล้ว นักตกปลาสายบุญอีกแล้วครับ เหลือขอเดียวครับ ตกขอเดียวก็พอครับ โอ้ยกแบบนี้ เดินครับ ปลานิล นี่ครับ ปลานิลน้อยครับ กด โดน อืม อุ้ยมาอีกแล้วครับ ตัวที่สามครับเข้าปากบนสวยๆเลยครับ ขอเดียว นี่ครับ ตัวนี้ตัวเล็ก
Tell me what you're looking for. Yeah, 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 yeah. Do you love me? Do you love me? What do you know? I got a feeling.
ก็โอเคครับผมตอนนี้ก็ บ่ายโมงแล้วนะครับ ตกไปสองชั่วโมงนะครับผมตกตั้งแต่สิบเอ็ดโมงครับ เดี๋ยวมาดูผลงานปลารวมวันนี้กันนะครับ นี่ครับ นี่ครับปลารวมวันนี้ได้ ปุ้มปุ้ยไปสี่ตัวนะครับแล้วก็ปลานิล สามตัวครับ วันนี้ก็พอได้ครับนั่งเล่นสองชั่วโมงครับ นี่ครับ ปุ้มปุ้ยครับ น่ารักเลยครับดุกดุยดุกดุยครับ ก็ขอตัวเก็บของกลับบ้านครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ